ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาหลวงพ่อทวดนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ด พิมพ์กักไม่ขีดนะพิมพ์กักไม่ขีด ออกในปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับสวยมากสภาพเดิมๆนะลงรักไว้ปิดทองไว้นะสภาพเดิมๆนะครับท่านลองชมนะครับผมก็ขยายใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นพระสภาพเดิมๆอยู่ใน กล่องหรืออยู่ในที่เขาเลี่ยมไว้นะไม่ได้ถอดออกจากกรอบนะครับไม่ได้ถอดถอดไม่ได้นะครับเป็นพระ เนี่ยผมพยายามแกะออกถ้าถอดต้องเลี่ยมใหม่เลยนะครับเป็นสวยงามจริงๆนะครับท่านใดสนใจนะครับโทรติดต่อผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งดูครับความคมขององค์พระดูตานะตาดูริ้วรอยนะครับริ้วรอยงดงามจริงๆนะครับดู เป็นเนื้อว่านนะครับสภาพไม่เคยผ่านการจับเลยนะครับอยู่ในกรอบนะอยู่ในกล่องนะครับเขาผนึกไว้แน่นแกะไม่ออกนะครับต้องต้องเอากรอบออกครับเดี๋ยวขอโทษครับ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับดูเจดีย์ที่ประทับไว้คมมากนะครับ ที่รู้ข่าวมาว่าพระพิมพ์นี้นะพิมพ์กักไม่ขีดนะครับ พิมพ์กักไม่ขีดนี่ออกปีสองสี่เก้าเจ็ดนี้เป็นพระที่สร้างขึ้นมาน้อยมากนะสมัยนั้นนะครับเขาสร้างหลวงพ่อทวดเป็นเนื้อว่านเป็นพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์เนื้อว่านที่ออกมารุ่นนั้นเป็นพระที่ดังหายากจริงๆนะครับสร้างน้อยมากแต่ของปลอมก็มีมากนะครับพระนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับผมดูซูมเนื้อขึ้นมาแต่พระอยู่ในกรอบอยู่ในกระจกมันก็ถ่ายยากหน่อยนะครับแต่มองเห็นความเก่าความคมความชัดแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวแสงครับมันเป็นที่แสง นะครับ นี่ด้านหน้านะครับท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับหลังไมค์นะครับหลังไมค์หรือติดต่อทางเบอร์ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะศูนย์ สี่ไอ้ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะ เบอร์ไลน์นะครับผมซ้ำอีกทีนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาหาผมด่วนนะครับราคาแพงมากและหายากมากครับสร้างน้อยมาก บางท่านก็สร้างบอกสร้างขึ้นมา ไม่กี่องค์นะครับ ในจนจำนวนองค์พระกัก กองไอ้กักไม่ขีดนี้นะครับแต่พระนิสภาพเดิมๆผมได้มาเป็นของเก่านะของเก่าได้ตกทอดมาจากเป็นได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับ เป็นหลวงตาเป็นอะไรประเภทนี้นะครับผมได้มาผมไม่ได้ใช้งานสภาพเดิมๆนะครับดู ดูกล่องนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ เขาเรียบมาแบบนี้นะครับ สวยงาม แสงบางแสงไม่ได้พระจะไม่สวย ดูคราบแร่ทองที่ติดไว้นะครับยังอยู่นะครับยังไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ ดูขุยจากมวลสารที่ขึ้นมานะครับสวยเนื้อสวยนะครับเนื้อจะออกสีน้ำตาลนะครับเนื้อออกเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับดูความงดงามนะครับความงดงามของเนื้อพระท่านลองดูให้ดีนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านครับท่านใดสนใจก็หลังไมค์ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ